เราจะมีเทศกาลกินปลาทูเนาะของทุกๆปีค่ะ ปีที่ 25 เนี่ยเฟิร์นได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคนจัดงาน เราก็เลยอยากที่จะมีตัวตน แล้วก็อยากจะมีสินค้าขายอะค่ะ เราก็เลยเริ่มทำจากอาลัวปลาทู ซึ่งตอนนั้นแบบสื่อทุกสื่อเข้ามาถ่ายเราแบบโหขายดีมากทำไม่ทันวันหนึ่งขายแบบ 200-300 เข่งต่อวัน มันอาจที่จะแบบดูแบบก็แค่อาลัว แบบคือบางคนแล้วแบบทำไมอะอาลัวแล้วทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจนะว่าคืออาลัวแต่ว่าบางอย่างแล้วอะค่ะ เราอยากให้แบบ คุณค่าของขนมไทยอะมันเปลี่ยนบ้าง อย่างเช่นแบบเราไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ขนมมีเต็มไปหมดเกือบทุกเมือง แล้วทุกๆเมืองจะมีไม่เหมือนกัน อย่างไปสุพรรณก็ต้องกินสาลี่ สมุทรสงครามต้องกินขนมอะไรอะงง จากมงกุฎเด็กๆก็ไม่รู้จัก แต่ถ้าเกิดว่าเรามี character ที่มันแบบ มันน่ารักมันจับต้องได้ เด็กๆก็โอ๊ยฉันอยากมากิน ฉันอยากมาซื้อของร้านพี่คนนี้หรือแบบอย่างร้านขนมของคุณอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากทำ branding ให้มันแบบตามสมัยตามเทรนด์หรือแบบว่ามันจับต้องได้ เราก็เลยทำอาลัวปลาทูขึ้นมา